นี่นะฮะนี่ไม่รักจริงไม่มานะฮะเห็นไหม
จะถ่ายมั่งนะ3 ปีกว่าแล้วเนี่ยตะพล
3 ปีกว่าแล้ว
ยังหล่อโอ้โหหล่อ
เฮ้ยหล่อขึ้นน่ะ
หล่อขึ้นเนี่ย
ไม่
ยูทูบยังขาวเบาะเลย
ไม่ได้ยังหล่อนะคือปกติแล้วเนี่ย YouTube เนี่ยกล้องมัน
ติดตามมา 3
กล้องมันหล่อ
ปีกว่าเหมือนกันเลย
ปกติ กล้องมัน
โอ้บรรยากาศนะคะ
ตาไหลด้วยนะตะพลรู้ไหมเนี่ย
ทุกคนมาเลย โทรมาหาหลายทีแล้วแต่ยังไม่ได้มา มันนัดกันยังไม่นั่นนี่ก็มาไม่หมด เด็ก
คุณยาย ยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาด้วยเป็นเด็กไม่เป็นเด็กเหรอคะวันนี้
วันนี้เป็นคุณครูค่ะ
อ๋อเป็นคุณครูไม่เป็นเด็ก
มาเยอะคุณครู
คุณครูสมรนะคะ
โอ้โห
ขอบคุณมากนะ
จ้าขอบคุณจ้า
คนเยอะมากๆเลยนะคะ FC
เอาได้ไหม 1 2 3โอเค ได้เลย
คำขวัญใครถามคำขวัญ เอาชัดๆนะ
เอาชัดๆนะลูก
มองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่างร่วมกันสร้างประชาธิปไตย
เยี่ยม
เย้
อีกรอบอีกรอบคุณครู
อ้าวยายหมอนมารู้จัก
ยังไม่ได้ฟังเลย
คุณครูก็ยังไม่รู้คำขวัญเลย ผมก็ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะใครคิดว่าถูกยกมือเลยครับ ยกมือเลย โอ้ยมีแต่ที่โข ถูกเนาะ เอาลองพูดดิ
ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวไปท่องก่อน
รับไปเลยครับ อันนี้แหกหมานะครับแอบเอาขนมเพื่อนออกมาแจกก่อนนะครับ เดี๋ยวผู้อำนวยการออกมาแล้วก็หลบนะครับ เลยวันนี้นะครับเด็กๆจะเพิ่งไปไหนเด้อวันนี้นะ พลาดเลยนะทุกท่านนะ เดี๋ยวห้องมา
ความสามารถพิเศษนะคะจะร้องเพลงหรือจะรำ
นี่นะคะน้องๆก็มา ลงทะเบียนนะคะประกวดร้องเพลงนะคะ
สวยๆนะคะใครอยากได้รางวัลนี่เรา
ถือปะ
ให้ไปลงชื่อที่
ซื้อน้องเต้นะถือปะ
นายช่างใหญ่ที่ลุงพลนะคะที่ลุงพลเลยเพราะว่าเดี๋ยวชาวบ้านอาจจะไม่เข้าใจนะ
ประกวดร้องเพลงเหรอครับ โอ้โห
มาลงชื่อตรงที่โดมที่ลุงพลเลยนะคะลุงพลก็จะนั่งประจำโต๊ะนะคะจะไม่ใช่
นี่นะคะ
โผล่หน้าออกมานะคะ
เด็กๆนะคะ เพลงอะไรนะครับ
เห็นแวบๆเห็นแวบๆแต่ก็
โอ้โหพี่เอ็น บังไฟเดือนหก
ให้ไปลงชื่อที่โต๊ะที่โดมนะคะ
ผมโดดเรียนมา
เด็กๆนะคะที่อยากจะแสดงความสามารถนะเรา
โดดเรียนเที่ยว
นี่นะคะเด็กๆนะคะก็มาลงทะเบียน
มีรางวัลพิเศษให้นะคะ นี่แม่ๆนี่มีเยอะมากเลยวันนี้ก็
ร้องเพลงนะคะ มี
มีผ้า
ใครสนใจ
ประกวดร้อง
เช็ดตัว
นะคะผู้ปกครองก็
เพลงนะคะวันนี้
พาเด็กๆนะคะไปลงชื่อได้เลยนะคะสมัครได้เลย
เด็กหญิงเบน
อะไรก็ได้ทุกคนได้หมดแหละวันนี้เด็กๆให้หมดเลยอ่ะกล้าแสดงออกนี่เราให้หมดเลยนะวันนี้นะ
ค่ะ นึกว่าจะมาลงทะเบียนร้องเพลง นี่นะคะเด็กๆตัวกระเปียกนะคะแต่ว่า
วันนี้ นี่9 โมงยังเนี่ย นี่เริ่มยัง
กล้าแสดงออกนะคะ
เริ่มแล้วเหรอ เริ่มแล้วเดี๋ยวเป็นปัญหาเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่นะ8,200 ลำหรือว่าความสามารถพิเศษเนี่ยเราจะมีพิเศษให้นะเดี๋ยวแจ้งเราไว้อีกทีนึงแล้วกัน
นี่นะคะสำหรับรายละเอียด
ตรงนี้เป็นโต๊ะเล่นเกมนะคะทุกคน ใครก็ได้ยูทูบเบอร์ เช็ดโต๊ะเลยค่ะนะคะ เราจะมี นาฬิกาทรายเราใส่ขนมไปหรือยัง อ้อกำลังจัดการนะคะเดี๋ยวเราจะมีเกมเล่นกันนะคะของขวัญแต่ละอย่างเนี่ยนะคะเราจะเขาเรียกว่าร่วมสนุกสนานกันเนี่ยจะได้ ถุงผ้าเปรี้ยว ถุงผ้าพี่รักเอามาหรือยังทุกคนเตรียมถุงมาหรือเปล่าเยอะมากนะทุกคนเยอะมาก อะไรนะ น้ำเกล็ดหิมะยังไม่แกะใช่ไหม คือเยอะมากพันกว่า ถ้วยนะแล้วก็มีน้ำมีลูกชิ้นมีไอติมนะคะอะไรบินแล้วยานบินแล้ว ขนมเยอะแยะนะคะอุปกรณ์แล้วก็ทุนการศึกษานะคะวันนี้เราแจกกันรัวๆเลยนะแจกจนกว่าจะหมดค่ะทุกคนนะแจกจนกว่าจะหมด ตรงนี้เรามี ก็เอาห่างเอาโต๊ะห่างกันหน่อย เราจะมีขอแก้วไว้สัก3 ใบได้แก้วน้ำ3 ใบ เตรียมให้ด้วย เอาห่างๆกันหน่อยแก้วน้ำ3 ใบ นะ ฮะ แก้วน้ำแก้วนี่แหละเอาแก้วสูงๆหน่อย แก้วสูงๆหน่อยแล้วก็ตรงนี้นะเราจะมี อะไร ไม่ใช่แก้ววันนี้ลูกพี่ ทะเลนทะเลนมากเนี่ยมันมาถือลอกเลยเนี่ย แก้วที่เป็นแก้วไม่ใช่แก้วพลาสติกแก้วพลาสติกเดี๋ยวว่าใส่น้ำ
เปลี่ยนไอ้นี่ให้ละ
เอาแก้วยาวๆเลยนะแก้วยาวหน่อยเพราะเราจะเล่นเกม แล้วก็ น้องๆที่มีกิจกรรมนะคะโอเคตั้งโอ้ขนมมาเรื่อยๆเลย สุดยอดมากในรังยังไม่แกะตั้งข้างบนเลยก็ได้ ขนมกิจกรรมเราแจกเตรียมถุงมาอยู่ค่ะ ถุงเตรียมถุงผ้าเลยค่ะมันถุงธรรมดาได้มาเรื่อยๆนะขนมของเราแล้วก็ ส่วนที่ไม่ใช่ขนมก็ เราจะมีทุนการศึกษามอบให้นะคะเล็กน้อยๆกันไปเนาะ เป็นกิจกรรมวันนี้ครั้งที่2แล้วนะปีที่แล้วเรามีเวทีปีนี้เรามีธรรมดานะคะเพราะว่าถ้ามีเวทีเดี๋ยวเขาจะหมั่นเคี้ยวเอา อันนี้ป้าเป็นคนพูดตรงๆนะคะ เลย ฮะ ก็ เอาสักกี่โมงดี ตอนนี้กี่โมง9 โมงเหรอ ก็เริ่มสัก10 โมงแล้วกัน10 โมงแล้วกันนะแล้วใครที่แบบว่า น้องๆเด็กๆนะอยากได้ของขวัญอยากได้ทุนการศึกษานะ มีความสามารถอะไรใส่ไปให้หมดเลย เต้นในอิเมจเจอใจก็ได้นะจะกระเดี่ยวจะกระเดี่ยวอะไรได้หมดเลยให้หมดเลยนะ ใครที่กล้าแสดงออกวันนี้เนี่ยเราให้หมดให้ทุกคนเลยแสดงออก10 รอบแล้วก็ให้10 รอบนะคะทุกคน ทั้งวันวันนี้จนกว่า เราจะหมดเลยทั้งวันเลยทั้งวันเลยวันนี้ เมื่อวานที่บอกปู่นะบอกว่าปู่พรุ่งนี้น่ะเราทำอยู่ลานกลางแจ้งเนี่ยพอไม่ร้อนได้ไหม
โอ้โห
คิดดูวันนี้เนี่ยไม่ร้อนจริงๆ
จริงๆครับ
ปกติ 7-8 โมงเนี่ยแดดเปรี้ยงแล้ว
โอ้โห
วันนี้เนี่ยถึงมาก ขอให้หมดกิจกรรมนะปู่ เอาจริงๆเมื่อวานนี้คุยกับทุกคนว่าลุงยังบอกว่าตรงเนี้ย จะใส่สแลมได้ไหมลุงบอกไม่ต้องใส่สแลมหรอก วันนี้ไม่มีแดด เขาบอกเลยขนลุก
ขนลุกจริงอะครับ
จริงๆอันนี้เราเป็นโต๊ะเล่นเกม
นี่อากาศวันนี้นะ
เป่ายางของเราเนี่ยเรา ฮะเส้นใหญ่เราไม่มีเมื่อคืน เดี๋ยวไม่พูดอะไรแล้วไม่หันหาตัวเองนะ ภูมิใจกับแอดมินมาก เมื่อคืนนี้แอดมินหัดเป่ายาง1 ชั่วโมงยางไม่ประกบกันเลย ชนกันอย่างเดียวเลย เดี๋ยวตรงนี้จะมี เดี๋ยวปีนป้ายเกมมาหน่อยไม่พร้อมนะคะทุกคน เดี๋ยวเราใส่เกมนาฬิกาทรายก่อน ตั้ง
มาแล้ว
ให้ท่านผอ.ไปยกเก้าอี้เหรอ ตรงนี้เดี๋ยวกล้องขยับออกขยับออกเดี๋ยวเรารอเกมหลักก่อนนะเกมหลักๆนี้ป้าจะเน้นเขาเรียกว่าอะไรการ เรื่องพันธนาการได้ไหมเกมที่จะทำนะคะฝึกสมาธิเด็กๆแล้วก็ ความสนุกร่วมด้วยแหละ อ่ะก็ขากล้องขยายไปแยกเก้าอี้หน่อย ยูทูบเบอร์นี่ใครจับขากล้องบ้างเหรอ ฮะ อ่ะน้องๆใครจะเล่นเกมประเดิมก่อนนะเราจะรอเกมหลักไปก่อน
อ่ะเดี๋ยวรอ
นี่ยังนี่
ตอนเล่นเกมเลยนะคะ
อ๋อนี่นุ๊กไปซื้ออ๋อมายัง